ดึกดื่น ฟังเสียงคลื่นซัดซา มองแหลมสามิลา ด้วยสายตา เบื่อลอย คิดถึงพี่หลวงน้ำตาร่วง เพราะคอย ร้องไห้น้อยน้อย ไม่โซปล่อยบัดสีคน ครับ สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีทุกท่าน หน้าปกชายคำว่าไอ้เกิด ไอ้จืด จริงๆแล้วมันต้องไอ้หน้าจืดนะครับต้องไอ้หน้าจืด แสดงว่านิรนามพิมพ์ตกไป <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับ Attention please โปรดทราบโปรดทราบ ไอ้เกิบกับไอ้หน้าจืดโปรดทราบ <laughs> มีเรื่องสนุกครับมีเรื่องสนุก อาชญานิยายนอกโลกครับเกริ่นตั้งแต่ตอนต้นเลย ตัวละครสมมุติสถานที่สมมุติเรื่องราวสมมุติเสียงที่นำมาเปิดประกอบการบรรยายอาชญานิยายนอกโลกนะครับ สวัสดีครับคุณนาที คุณนาทีบอกว่าปูเสือรอ <coughs> ดีครับเพราะว่าเนื้อหาสาระจะเกี่ยวข้องกับไอ้เกิบนะครับไอ้เกิบแปดริ้วโดยตรงนะครับ งั้นเดี๋ยวเข้าเนื้อหาสาระกันเลยนะครับย้ำอีกครั้งครับ อาชญานิยายนอกโลกตัวละครสมมุติสถานที่สมมุติเรื่องราวสมมุติเสียงที่นำมาเปิดเพื่อประกอบการบรรยายครับเจอตามสื่อ โซเชียลนะครับ บังเอิญไปเจอ คลิปหนึ่งนะครับ แพลตฟอร์มของ YouTube นะครับ ซึ่งเข้าใจว่า เขาพูดถึง คนนิรนามหรือไม่อย่างไรนะครับเดี๋ยว FC ช่วยมาฟังกันหน่อยนะครับว่าหมายถึงนิรนามหรือไม่นะครับ เดี๋ยวช่วยฟังและเป็นพยานด้วยนะครับ ใช่หรือเปล่าสงสัยนะครับเลยนำมาเปิด
ด้วยชื่อช่องเขาชื่อตัวเขาด้วยแล้วก็มีการใช้ถ้อยคำที่ พี่น้องครับสงสัยครับงานนี้ รถทัวร์สายใต้น่าจะได้เดินทางมาที่กรุงเทพนะครับพี่น้องครับ เท่าที่ดูจากเอกสารดูจากคลิปนะ
คุณศิลวัฒน์สวัสดีนะครับสวัสดีครับน้องพัฒน์
สงสัยจะเข้าข้อพี่น้อง ไอ้เบาปากใต้นะ ไอ้เบาปากใต้ใต้ถุนบ้านนี่แม่งไม่น่าหาเรื่องเลยปากกล้าปากดี เนาะ ไม่น่าเลย
เดี๋ยวฟังกันไปก่อนนะครับฟังกันไปก่อน
ไปด่าไอ้หน้าจืด เนาะ เดี๋ยวลองดูเลย ไม่น่าไปเล่นใหญ่หน้าจริงเลยจริงๆต่างคนต่างอยู่ก็ดีอยู่แล้ว นะครับเพราะว่า ไปเอ่ยชื่อด้วยชื่อช่องเขาชื่อตัวเขาด้วยแล้วก็มีการใช้ถ้อยคำที่ เป็นลักษณะหมิ่นประมาทซะด้วยสิ สงสัยจะรอดยากงานนี้นะ ทุกท่านครับเดี๋ยวจะเล่าให้ท่านฟังนะครับปักหมุดแล้วนะครับ ขอบคุณครับน้องวนิดาขอบคุณคุณ ปักแล้วนะฮะคุณแฟมิลี่โซกูดนะฮะ คุณฝนลุงหนวดนะครับปูจ๋านะครับย่าอก นะครับเดี๋ยวผมจะขอพูดถึงสองเรื่องนะครับเรื่องของไอ้
มองดู
บ่าวปักใต้ถุนบ้านเนี่ยนะครับกับเรื่องของน้องเชื่อมจิตอีกสักนิดหนึ่ง งานนี้ผมว่าใกล้อวสานนะครับ ผมว่างานนี้น้องเชื่อมจิตใกล้อวสานแล้วครับ นะครับมีการรับคำท้ากันแล้วนะครับ
สวัสดีครับนางมารคุณ
ผมได้ไปนั่งฟังนะ ผมได้ไปนั่งฟังนะครับ ไอ้บ่าวนะฮะพี่น้องไอ้บักบ่าวเนี่ยนะฮะ ที่มีการไปหมิ่นประมาทนะ มีการไปหมิ่นประมาทและท้าทายด้วยนะท่านนะ มันมีสองคลิป นะครับมันมีการท้าทายเอ่ยชื่อ เล่นชื่อจริง นะครับไม่ใช่ชื่อเล่นชื่อช่อง นะครับ
ไอ้เกิบแปดริ้วนะครับไอ้เกิบแปดริ้ว ไอ้เกิบ มึงฟังอยู่แน่ๆมึงดูแน่ๆมึงฟังดีๆนะตะกี้มึงบอกว่ามีอยู่2คลิปกูมีอยู่4คลิป กูมีอยู่4คลิป อ่ะ แต่ไอ้4คลิปที่กูมีเนี่ย กูยังไม่สามารถ ทำอะไรได้ เพราะว่าคนที่เอ่ยถึงกูเนี่ยมันไม่ยืนยันตัวตน หมายถึงว่า มันสวมแว่นตาดำ คาดใบหน้า กูเลยไม่รู้จะทำอย่างไร กูรอจังหวะนี้มานานแล้วไอ้เกิดแปดริ้ว มึงเข้าใจแล้วใช่ไหม ที่กู ทำอะไรบางอย่างไว้มีอยู่4คลิป4คลิปมันพูดถึงไอ้นิรนวย ไอ้นิรนวยหลอกลวงชาวบ้านโดยการ ขับรถ ขอเงิน อันเนี้ย มันเป็นการหมิ่น มันเป็นการหมิ่น ก็ประมาณ4คลิปไม่นับไอ้ล่าสุดไม่นับไอ้ล่าสุด ล่าสุด ที่เป็นคลิปสั้น อ่ะตีว่า5ก็แล้วกัน มึงมีสอง ไม่ใช่ตัวมึงหรอกไอ้หน้าจืดมีสองกูมีสี่ มึงไปถามไอ้หน้าจืดดูว่า ใส่ร้ายใส่ฟาร์มไอ้คนนิรนวยไว้กี่คลิป คนอย่างกูถ้ากูจะเล่นกับใคร กูต้องมีของก่อนกูจึงเปิดเว้ย <laughs> รีบหน่อยรีบหน่อยไอ้เกิด รีบยืนยันตัวตนรีบเปิดหน้าเปิดตาหน่อย ว่าไอ้ช่องนั้นแหละ คือไอ้หน้าจืด ไอ้ช่องที่เคยหมิ่นกู คือไอ้หน้าจืด นะรีบหน่อยนะ
แล้วก็มีการพาด
อ๋อเดี๋ยวแย้มกับ FC ครับ เรื่องนี้ อวสานของไลน์นี้เศร้าครับ FC อย่ารีบไปไหนนะครับ อวสานของไลน์นี้มีเรื่องเศร้าครับ
พิงแบบโดยตรงเลยคือคล้ายๆกับสุเทพสมัยก่อนที่เอ่ยชื่อจริงผมนี่แหละ ร้อยทั้งร้อยครับตำรวจสั่งฟ้องครับ เพราะอะไรครับมันไม่ต้องตีความและการที่ มีการเอ่ยชื่อเช่นชื่อช่องทนายสมเกียรติ ชื่อเล่นว่าไอ้อีคิวอะไรเงี้ยนะครับสมมติอย่างนี้นะ แล้วมีการพูดถึงในประเด็นที่
พูดถึงทนายสมเกียรติ ไอ้สมเกียรติที่เป็นทนายที่วันก่อนนิรนามพูดถึงมีอยู่คนหนึ่งครับ มันเป็นทนาย แต่ทำอะไรรู้ไหมครับ ไม่ได้ว่าฟาร์มครับ ไปเกี่ยวข้องกับพระกับเจ้า ประมาณว่าชักชวนทำบุญ ไม่รู้สมเกียรติเดียวกันหรือไม่ครับ ชักชวนทำบุญ แต่ใครจะทำบุญ ต้องติดต่อทางไลน์ก่อน ต้องโทรเข้ามาก่อนจึงจะมีสิทธิ์ทำบุญ ไม่รู้ คนเดียวกันหรือไม่ครับมันชื่อว่าไอ้ทนายสมเกียรติ นิรนามสงสัยโทรไปหาพระ พูดคุยกับพระบอกว่าให้ห้ามปรามหน่อย ให้ห้ามปรามหน่อยอย่ามีพฤติกรรมอย่างนั้นพฤติกรรมอย่างนั้นเนี่ยมันไม่ถูกไม่ต้อง ใครจะทำบุญเอาเลขที่ บัญชีของสำนักสงฆ์มาปัก พระรับปากครับพระรับปากแต่ไอ้ทนายสมเกียรติคนนั้นน่ะนะครับ มันมาบอกว่าเอาพระไปแจ้งความ ถึงวันนี้เงียบฉี่ครับ ไม่รู้ไอ้สมเกียรติคนเดียวกันหรือไม่ นะครับ เอ๊ะเอ่ยชื่ออย่างนี้ เข้าข้อไหมครับ ท่านทนายครับ เผื่อท่านทนายสมเกียรติคนนั้นเข้ามาฟังอยู่ เข้าข้อไหมครับ ไอ้สมเกียรติ
เกี่ยวข้องและมีการเปิดเสียงด้วย ตรงนี้ชัดเจนครับตีความไม่ต้องเลย อ่ะเอาง่ายๆคือผู้เสียหายรู้แล้วว่าใคร ส่วนรูปประโยคที่มีการพูดไปในนาทีที่20กว่า คุณ BS สวัสดีครับคุณอลิสมอสนะครับคุณสมชายสวัสดีครับ ในนาทีที่20กว่าเนี่ยเป็นต้นไปเรากำลังแกะเทปเนี่ยนะครับ คือทางทีมงานของทางมิสเตอร์ดีเนี่ยกำลังแกะเทปหรือคุณสมาร์ทนะครับกำลังแกะเทปอะไรของเขาเนี่ย นะ การ
เอาอย่างนี้ไอ้สมเกียรติ มึงเป็นที่ปรึกษาใช่ไหม เอ๊ะ มึงบอกให้ไอ้หน้าจืดรีบออกมายืนยันหน่อย ว่าผู้ดำเนินการไอ้คนที่สวมหน้ากาก ไอ้คนที่สวมแว่นตาดำคาดหน้า คือไอ้หน้าจืด รีบออกมายืนยันตัวตนให้เร็วที่สุด2แลกกับ4อ่ะ มีอีกมีคลิปสั้นด้วย2แลกกับ5ระหว่าง ปักใต้กับกทม.อันไหนมันน่าเที่ยวกว่า <laughs> อันไหนมันน่าเที่ยวกว่า ยืนยันคำเดิม รีบยืนยันตัวตนให้เร็วที่สุดนะไอ้หน้าจืด
ที่เขาไปอ้างว่าอะไรนะ ใหม่ชาละวันเป็นคนเปิด หน้าเปิดชื่อจริงอันนั้นคนละเรื่อง อันนั้นมันคนละเรื่องครับ ฟังให้ดีนะครับ การ
ตะกี้พูดถึงเรื่องพระเรื่องเบรุนะครับ เรื่องสร้างนาค นะครับเรื่องสร้างนาค มันมีหมาอยู่ตัวหนึ่งนะครับ FC ตอนแรกโชว์ผ่าวโดนนี่นั่น ตอนนี้เงียบฉี่ครับไม่กล้าครับ ไม่กล้าพูดถึงไม่กล้าชักชวน <laughs> โคตรกระจอกเลยครับไอหมาตัวนั้นน่ะนะครับไอหมาตัวนั้นโคตรกระจอกเลย แต่ฝากไว้ ต้นเดือนเนี่ย ไอพี่บ่าวใต้ถุนมันไปเที่ยวอีสาน เผลอๆอาจจะไปเที่ยวสำนักสงฆ์อะไรนะแค่ ไปคุยกับพระซะหน่อยไปทำบุญสักนิดหรือไปถวายสังฆทานซะหน่อย ไปดูพื้นที่จริงซะหน่อย <laughs> เฮ้ยหลักฐานเก็บไว้หมดแล้วเว้ย <laughs> แต่ FC ครับย้ำอีกทีครับ ตอนอวสานของคลิปนี้มีเรื่องเศร้าสำหรับคนบางคนครับ
ที่เราปะทะคารมกันระหว่างผมกับปู่มุนีสมมติยกตัวอย่างปู่มุนีมีการ วิจารณ์ความเห็นไม่ตรงกันอะไรบางอย่าง แต่สิ่งหนึ่งที่ปู่มุนีกับผมมักจะพูดเสมอเสมอก็คืออย่าใส่ร้าย นะครับอย่าใส่ร้ายอย่าใส่ความ
เอ๊ ไม่รู้ว่า ลืมเรื่องของตัวเองไปหรือเปล่า ไอ้เกิบ มึงคุยถึงเรื่องนั้นหน่อยสิ เรื่องทนายบางคน โดนกล่าวโทษที่นครชัยศรี มันเป็นอย่างไร คุยหน่อยสิ ใครเป็นผู้ถูกกล่าวหามันเป็นคดีแล้วหรือไม่ ได้รับหมายหรือยังได้รับหมายหรือยัง เขาจะส่งไปสภ.ท้องที่นะได้ข่าวว่าอย่างนั้น พูดถึงหน่อยสิ เรื่องของตัวเองปกปิดจัง
อย่าทำให้เขาเสียชื่อเสียง นะครับคำพูดของไอ้คนที่พูดถึงมิสเตอร์ดี ที่ไม่ว่าจะเป็นไอ้พวกมิตร นะครับหรือแม้แต่มีการเท้าความมีการเชื่อมโยง กับคลิปอื่นๆที่มิสเตอร์ดีเขารวบรวม
ใครนะใครนะ อ๋อไอ้มิตรดี ไอ้หน้าจืด ไอ้ปกรณ์ อย่างนี้ใช่ไหม เข้าข้อไหม ไอ้มิตรดีไอ้หน้าจืด ไอ้ปกรณ์มันเป็นมิตร เข้าข้อไหมมันเป็นมิตร <laughs> เข้าข้อไหม
หลักฐานทั้งหมดเนี่ย ผมว่านะ ผมว่าแจ้งความสบายเลยครับ
ไม่เชื่อ
ถ้าเขา
ไม่เชื่อ น้ำหน้าน้ำยาอย่างมึงกูไม่เชื่อ ไม่เชื่อไม่เคยเชื่อฝีมือ FC เชื่อไหมครับ ว่าคนอย่างไอ้เกิดแปดริ้ว มีความรู้ ด้านกฎหมายที่พอจะเอามาเลี้ยงชีพของตัวเองได้ เชื่อไหมครับ เชื่อว่าคนอย่าง ไอ้เกิดแปดริ้ว ถ้ามันทำคดี แล้วมีชนะ เชื่อไหมครับ ไม่เชื่อกดหนึ่งมาหน่อยครับ เราไม่ได้ หมิ่นประมาทใครนะครับ การไม่เชื่อ เป็นความคิดเป็นความรู้สึกส่วนตัว ไม่เชื่อเพราะอะไร <laughs> โปรไฟล์มันบอกครับไม่เคยชนะสักคดี <laughs> ไปยกมือไหว้ขอโทษอยู่ คดีที่เด็กเดินตามหลังนะครับได้ข่าวว่า ไปยกมือไหว้ขอโทษกันอยู่
สุเทพที่สมัยก่อนเอ่ยชื่อนามสกุลผม แล้วระบุว่าไอ้ทนายสมเกียรติสกลนครเป๊ะนะครับ แต่ไอ้การที่ไอ้คนคนนี้เอ่ยชื่อไอ้
อ๋อ เดี๋ยวเอ่ยชื่อทนายสมเกียรติสกลนครผิดเหรอ ทนายสมเกียรติสกลนคร ทนายสมเกียรติสกลนครทนายสมเกียรติสกลนคร ผิดไหม <laughs> ทนายสมเกียรติสกลนครเป็นมิตร
อาร์ตหรือมิสเตอร์ดี นะครับแล้วก็จะมีชื่อไอ้หน้าจืดมีการเอาเสียงมาประกอบในการบรรยายมันชัดเจน
อ๋อรีบออกมายืนยันหน่อย ว่าเป็น ผู้ดำเนินการในช่อง ไอ้หน้าจืดอ่ะ ไอ้มิสเตอร์ดีอ่ะ ไอ้สมาร์ทอ่ะ รีบออกมายืนยันหน่อย2แลกกับ4เฮ้ย5เว้ย2แลกกับ5มาเที่ยวใต้เลือกเอาได้อำเภอไหนจังหวัดอะไรเดี๋ยวจะมี choice ให้เลือก <laughs>